สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องกล้วยที่ ไม่ค่อยกล้วยเท่าไหร่นะคะ วันนี้มันสูงสักหน่อยก็จะให้สามีมาตัดให้เช่นเคยนะคะ เนี่ยค่ะ ปีกล้วยนะคะ เรื่องที่คนเมืองไม่ทราบเลยว่า เออทำไมถึงเรียกว่าหัวปีนะคะ เพราะว่าข้าพเจ้าก็กินอย่างเดียวละค่ะ ก็จะมารู้ก็ตอนปลูกเองเนี่ยแหละค่ะ ว่ามันเป็นอย่างไร ก็คือกล้วยนะคะ ก็ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกได้หนึ่งปีถึงจะออกลูกมาให้เราได้ทานนะคะ เนี่ยค่ะ และวันนี้เราก็จะมาตัดหัวปีนะคะ เพื่อนำไปแกงนะคะ ซึ่ง ตัวข้าพเจ้าก็ชอบมากเลยค่ะ แต่เราจะดูอย่างไรเราถึงจะตัดมันได้นะคะ ให้ดูที่หวีสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะหวีนี้นะคะ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ แล้วก็หวีถัดมาก็ไม่เกิดลูกนะคะ จะไม่มีการงอกของลูก ก็แสดงว่ามาถึงขั้นนี้เนี่ย เราก็ต้องตัดปีออกไปแกงรับประทานได้แล้วค่ะ ก็จะได้ไม่กี่หวีนะคะ เพราะว่าดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พื้นที่ก็จะอยู่สูงสุดของหมู่บ้านนะคะ หมู่แปด ก็ก็สมัยโบราณเขาจะเรียกโนนหินแห่นะคะ เนี่ยค่ะ การตัดปีถ้าเราไม่ตัดนะคะ กล้วยของเราเนี่ยจะไม่สมบูรณ์ในอนาคตนะคะ ลูกก็จะเล็กแคะแกนนะคะ ถ้าเราตัดแล้วลูกมันจะโตขึ้นค่ะ ก็จะทำการตัดแล้วนะคะอ่ะตัดเลยค่ะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเหลือเท่านี้ เผื่อที่เพื่อที่จะให้แบบลูกมันเนี่ยสมบูรณ์ในอนาคตนะคะ ต้องระวังยางด้วยค่ะ ยางนี่ไม่ไหวค่ะ เนี่ยค่ะ ยางกล้วยที่ติดเสื้อผ้าเราก็ จะทำให้ซักออกยากนะคะ มันก็จะเขาเรียกอะไรนะ ภาษาอีสานก็เรียกมันเสือมันจะแหล่อะไรประมาณนี้ค่ะ